เฮ้ยฉันคิดอะไรสนุกๆออกแล้วฉันอยากเป็นนางแบบว่ะเรามาถ่ายวิดีโอ portrait กันปะ
แต่วันเนี้ยฉันขอรับบทเป็นพิธีกรท่องเที่ยวบ้างดีกว่าแก
แกเริ่มเลยแก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดมูเซอร์นะคะ เป็นตลาดสดของชาวไทยภูเขาริมทานนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
แต่พอเห็นตลาดมูเซอร์แบบเนี้ยฉันอยากไปแบบถ่ายรูปกับแปลงผักสวยๆอะแกใหญ่ๆอะมีปะ
มีเว้ยฉันมีที่หนึ่งแนะนำแกศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอเว้ย
เฮ้ยนี่ไงแกแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่พี่เขาบอกอะไร่พบรักในสวรรค์นี่ไงเฮ้ยสวยเนาะเฮ้ยตรงนั้นน่าถ่ายรูปอะแกไปปะ
ปะแก
ไปเร็ว
ไป เออ เออนั่นแหละแกแบบนั้น
ถามว่าสาเหตุที่มาปรับเป็นการท่องเที่ยวเกษตรเนี่ยก็ต้องเท้าความก่อนนะเดิมทีที่เนี่ยเขาจะปลูกพืชไร่กันเป็นหลักก็คือพวกข้าวโพดพวกถั่ว พวกพริกต่างๆอย่างเนี้ยแต่ว่าประมาณปี 2536 ก็มีเพื่อนขึ้นมาปลูกกุหลาบเพื่อนที่นครปฐมนะก็คือได้ขึ้นมาแล้วก็ทำ พอทำแล้วเนื่องจากว่าพบพระเนี่ยอากาศเย็นกุหลาบเขาจะชอบอากาศเย็นก็ปลูกแล้วได้ผลผลิตที่ดีมันก็เลยเป็นเหตุให้ว่าพบพระเป็นดินแดนของดอกไม้ แล้วพอสักระยะหนึ่งคือเราปลูกกุหลาบอยู่เนี่ยก็จะมีคนสนใจแล้วก็เข้ามาดูคนมาก็จะดูขอดูขอถ่ายบางซื้อกลับไปบ้างอะไรก็เป็นแบบนี้มันก็ทำให้คนรู้จักพบพระเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งโดยธรรมชาติของพบพระเนี่ย เรามีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติจะเยอะค่อนข้างจะเป็นเรื่องของอากาศเรื่องของหมอกเรื่องของน้ำตกน้ำตกก็จะมีหลากหลายมีเป็นเรียกว่าเป็นดินแดนที่กลายเป็นท่องเที่ยวโดยธรรมชาติทั้งคุณจะมาดูธรรมชาติในเรื่องของน้ำตกธรรมชาติเรื่องของการเกษตร
เฮ้ยมึงช็อตนี้เลิศว่ะ ปังมากอะแกดูดิ
อืม
ดูหน้าแกดิ
เก็บความฝันความสำเร็จไปฝากพ่อกับแม่นะ เนาะ
อะไรของแกวะ
เปล่าก็แค่จำมาจากในเพลงป่ะ ก็แค่คิดถึงพ่อกับแม่อะ ถ้าเขาอยู่ตรงเนี้ยก็คงจะอยากพูดแบบนี้ป่ะ
อืม ก็จริงอะเนาะ ตั้งแต่ฉันขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพอะ ก็ไม่ได้กลับไปหาเขาเลยอะ ทำแต่งานงานแล้วก็ แม่งอยู่แต่กับผู้ชายเร็วๆแล้วก็ไป
อ่ะ สรุปแกอกหักใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้อกหักเว้ยถ้าฉันอกหักอะนะมันต้องทิ้งฉันเนี่ยฉันทิ้งมัน เฮ้ยสายแล้วไปได้แล้วไป รีบไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยหัวหมดกัน
ไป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 
เก็บของเร็วรีบมาเลย
ไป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 
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวธรรมชาตินะครับ ต้องเงียบๆเนาะ เพื่อฟังเสียงธรรมชาตินะครับ
อุ๊ย พี่เขาแซวแกอะ
ครับบริเวณนี้ก็เป็นจุดชมวิวของดอยหัวหมดที่สวยที่สุดนะครับ เราจะเห็นรอบๆจะมีทะเลหมอกนะครับ แล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นด้วยสำหรับคำว่าดอยหัวหมดก็มาจาก สภาพพื้นที่ของบนดอยเนี่ยที่เป็นหินปูนนะครับ เป็นภูเขาที่มีหิน แล้วก็ต้นไม้ไม่ค่อยขึ้นได้ยาก ก็ทำให้ต้นไม้ไม่มีข้างบน เป็นภูเขาที่ไม่มีต้นไม้เหมือนคนหัวหมดเลยได้ชื่อนี้มาดอยหัวหมดนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มา ชมธรรมชาติตรงนี้ก็อยากจะให้ เงียบๆนะครับ เพื่อชมบรรยากาศและฟังเสียงธรรมชาติมากกว่านะครับ
นี่แกกำลังคิดอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย
นี่แกยังไม่เชื่อฉันอีกเหรอ
ไม่เชื่อ
โอ้ยทำเสียบรรยากาศแสงแรกของวันหมดเลยอ่ะดูดิ รีบลงไปได้แล้วเรายังมีภารกิจสุดท้ายที่เราต้องไปทำอีกนะ ไป เชิญค่ะไปไหม พูดหน่อยไปเร็ว อึงอยากรู้ดิมาเร็วเร็วตามมาตามมาตามมา
นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในอุ้มผางในฤดูกาลนี้นะคือเราจะได้หลายๆอย่างครบเลยทั้ง ล่องแพยางต้นน้ำแม่กลองนะฮะแล้วก็ไปทีละสูด้วย
พี่คะไปเลย
คือความเสน่ห์ของอุ้มผางเนี่ยคือ การล่องแพยางนะมันจะมีมุม สองฟากฝั่งแม่กลองเนี่ยสวยมากมีทั้งน้ำตกมีทั้งหินงอกหินย้อยมีทั้งน้ำอุ่นน้ำแร่นะฮะแล้วก็ธรรมชาติที่เขาสร้างให้เราเนี่ย สวยมากนะมีโขดหินมีน้ำตกเล็กน้ำตกน้อยนี่ตลอดทางเลย แต่ว่าที่น่าสนใจและเป็นจุดขายของเราคือ น้ำตกทีละจอคือน้ำตกสายฝนนะ แล้วก็ต่อไปเป็นน้ำตกสายรุ้งสวยมากคุ้มค่ามากคุ้มค่า
นี่คือสิ่งสุดท้ายของฉันเลยว่ะแก ช่วงโควิดที่ผ่านมา ปัญหามันรุมมากอะ งานการก็ไม่เข้าตา เงินเดือนก็ลดลดลด จนต้องแยกย้ายออกจากงานที่ทำ แล้วก็ยังเลิกกับแฟนอีกด้วยอะ ยิ่งทำให้ฉันคิดว่า ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ มีขึ้นมีลง ถ้าอยากทำอะไรก็ต้องลงมือทำ ฉันอยากออกมาเที่ยว ออกมาถ่ายรูป มาเป็นนางแบบ สารพัดที่ฉันอยากทำในแบบที่ไม่ได้ทำในหลายปีที่ผ่านมา เพราะมัวแต่ทำงาน ก็เท่านั้นนะแก แล้วที่บอกว่า สิ่งสุดท้ายของฉันน่ะ มันเป็นสิ่งสุดท้ายของทริปนี้ไง คือที่น้ำตกทีลอซู เป็นที่ที่พ่อกับแม่ฉันน่ะ เขาตกลงแต่งงานกันที่นี่ พ่อแม่ฉันรักจังหวัดนี้ ที่เนี่ยเป็นจุดกำเนิดของฉันเลยนะ ฉันอยากมาสักครั้งในชีวิตว่ะ แล้วดูดิ มันสวยมากอะ
แล้วแกทำไมไม่เล่าฉันฟังบ้าง
ฉันไม่อยากดราม่าชีวิตอะแก ชีวิตก็ต้องเดินต่อไป
ก็จริงของแก ขอบคุณคุณธรรมชาติที่ช่วยเยียวยาเราเนาะ
อืม จริง คุณธรรมชาติไม่ต้องห่วงหนูนะคะ หนูจะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม พวกเราจะสนุกกับทุกๆวัน และจะทำในสิ่งที่ฝัน ด้วยความระมัดระวัง เราจะอยู่กับมันให้ได้ค่ะ ขอบคุณคุณธรรมชาติที่รักษาเยียวยาหนูตลอดเส้นทาง ขอบคุณจังหวัดตาก หนูรักที่นี่เหมือนที่พ่อแม่รัก ต่อไปนี้ ทุกๆที่ของพวกเราจะเป็นเหมือนรันเวย์ ถึงแม้จะมีลงบ้าง แต่หนูจะสนุกสนานในทุกวัน เพื่อรอวันขึ้นบินในอีกครั้งและอีกครั้งเสมอ